คุณสันติพิเชษชัยกุล หนุ่มไทยคนโคราช นักปั้นชื่อก้องโลก จากผลงานชิ้นเอก วีรบุรุษอินเดียนแดง ภูมิใจเป็นคนไทยประกาศให้โลกรู้ ผู้คว้ารางวัลประติมากรเอกยอดเยี่ยมที่ประเทศแคนาดา เนื่องในอายุวัฒนมงคล 90 ปี หลวงพ่อคูณปริสุทธโธ ประธานอุปถัมภ์โดย ดร.ขันชัย เกียรติศรีธนกร รองประธานกรรมการวัดบ้านไร่ ขอเชิญร่วมพิธีปั้นรูปเหมือนหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ ขนาดเท่าองค์จริง กับศิลปินระดับโลก คุณสันติพิเชษชัยกุล ณ MCC Hall ชั้น 3 เดอะมอลล์ นครราชสีมา วันเสาร์ที่ 1 มิถุนายนนี้ เวลา 10 นาฬิกาเป็นต้นไป สนใจติดต่อสอบถาม โทรศัพท์ 026757733 081 918 1801